นี่คือภาพปกติพี่น้อง เมื่อกี้นะเราเพิ่มอันแสงขึ้นซื่อดอก นี่ภาพปกติ มืดมาอีกแล้วทางทิศตะเวนออก เดี๋ยวสิเพิ่มแสง อืม แถบบักมืดๆหนึ่งอืม เวียเวียเวีย มึงเล่นโทรศัพท์มึงเบิ่งเด้อฮะเด้อมึงปิดแม่ พี่น้องป้องปลายสาวเอื้อยบ่
น่ะสุดเนี่ยเอื้อเห็ดกิน
มาแม่อ้วน
เอ้ป้าตู้เนี่ย อยู่คอกงัวคุณนะ เหี่ยวคุณนะ
ให้บอกเวียนะไปเอา
เวียเวียยางกระตู้นะเวีย
มาตำบักพริกลูกไว้ไว้
เนี่ยเอื้อยแล้วจมน้ำกรดมัน
โอ้
ไม่ใช่โคกนะเอื้อย
สบายดี
พอบอกคุณนะ
พริกดิบบ่
พอแล้วลูกพอแล้ว
พริกดิบหรือพริกแห้ง ใส่ร้าย
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
พี่น้อง
พ่อ เนี่ยเลยพ่อบ่
เจ็ดแปดมาใส่ใส่ใส่ลงไป ใส่
มีแต่มาพริกซื่อๆนี่เหรอวะ ไม่ใช่เลย นี่แหละ มีแต่มาพริกซื่อๆเหรอวะ สิบสองหมาพ่อบอก สิบสองหมา
สิไปขึ้นนี่ ว่าใส่สิบสอง
บาทสิบสองหมา
ใช่อ้วน มึงสิแกงบักพริกหรือสิแกงละหัวให้กูกินเดี๋ยวนี้ ฮะ
มันมาพูดดอกไม่เดียวนะ ตัดเอาแต่บอกส่วน
ลูกออสพี่น้อง มึงใส่สมยังอีกเลย
ใส่มาใส่สมุนไพร สติงชีหา ข้ากับท่านนะ
อันนั้น ให้มันกดให้มันเดือดก่อนเดินอย่างลงมันเปื่อยได้นี่
เด็กพ่อบนพ่อบน
พอแล้วลูกพอแล้ว
ลงหมอ
อันอองกับปูนี่มึงสิจีบวะนี่
ลงหมอปะเนี่ยเลย
มึงหามึงจะไปลงเบิร์ดได้ ลงเครื่องหนึ่ง เออลองดู บอ โอ้ เออ
รู้กินหน่อยเนี่ย
เออพอแล้ว
อีกหน่อยหนึง
มึงไปใส่ถ้วยกินโลด
นี่จะไปเฮ็ดเจียว อ้าตัวเต็มสามเบิด
บ่เจตนาสิฮักแฟนเขา บ่หัวใจเรา
อีเอื้อยเอื้อยโยกเขามาไอ้เด้อกระสอบเขานี่เด้อนี่เด้อ
เอาไปซ้าย
ไปแม่อ้วนไปแบกเขาไหม เอาใครมาตามมึงอ้วน มึงอยา
เธอตีครับ เอาไว้ใส่นี่
ใส่ปลาแดกตัวใดหนู
ปลาแดกปุ๊บ ปลาแดง ใหญ่
ใส่อะไรตองปลาแดกสู
มันยืนถ่ายได้กินเรายืนนี่ผมยังเลย
กูดูมันผิดนะ ใช่ ตัวใดปลาแดก พุกได้เดี๋ยวนี้
ปุกกลาง
เป็นไงเอ่ยกินนะ ใส่เบิดนั่นน่ะไงเอ่ย ใส่เป็นใบเลยไงเอ่ย
อื้อ
นอน
พี่น้องป้องปลาย กูสะออนตัวนอนเด้
พระเอก
นั่นประเดี๋ยวพุกน้อยนั่น
ว่าจะเอาลง
ใจ
ตรงนั้น
พาสีแดง
พุกได้กันแห่เดี๋ยวนี้
พาสีแดง
อันนี้ก็สีแดงคือกัน
พาแดงเนาะ
เดี๋ยวเนี่ยผูกหน่อย
เอาออกแน่กูพูดนะ
กูเห็นอย่างอ้วนมึงบ่ต้องมาบอกกูบ่ได้ตาบอด
น้ำแหลมมันนะ
ตีมันเนี่ย
ตีนนะเออเล็บน้ำแหลมมันนะพี่เอา แล้วไปสดรวมเขา
ปักปากกับนี่
ใครยื่นปากปาก
ปลาโคนดิ
กูจะให้มันปากปากสู้ซองคนเหรอกูรำคาญ
อืม
เถียงกันเบิดมื้อจักอิหยังอีหยังบ่
บ่เกี่ยวหยังกับเฮา
หมากับแมวก็บ่ส่ำกัน ถ้าหมากับแมวยังบ่สู้สู้นะ ชุบบ่เมื่อยว่าบ่
อื มมึงดูผ้าห่มมึงไหนอีก
ฮะ
ผมเน่าอะไรมันตุ่ม
ผ้าห่มนู้นฮักกระซากได้ แต่รอนมึงเอ้ยเปียกไว้ผ้าห่มกู
มวยอีกอีก
กูสิไล่ค้างไปฉากผ้าห่มกูเดี๋ยวมืออื่น
หนาวมันว่ะ
ก็บ่เกี่ยวอะไร
มันได้ได้ส่งเสือเปียก
มึงดานมึงเปียกไว้ผ้าห่มกู โอ้แต่มันควงนี่แบบ
อืม
ก็ซับพวมเลยนะ
มึงไปอามาดบอลตุนะเนาะ
ยังมานอนตายอยู่เนี่ย
<coughs> มันเค็มหรือมันยังปลาแดกเนี่ย
ไปเอากล่องนุ่มแล้วมันกินนี่
เนี่ยเอ้ย
กล่องนุ่มมัน
บักเยิน
นอนด้านที่
หารุ่น
เด้อ
หายังรุ่นนะ
ทำไปเกียร์ที่เดียว
รุ่นสีแกงละหัว
แม่ได้จะกินน้ำแจ่วโลกตัวเดียว เอาแจ่วใส่ชิ้นละลาย
เกี่ยวจะสีเลยนะเสยไม่ได้เสยไม่ได้จะขืนตูน
ของแมงดาตัวเดียว
ตลอดเมื่อผ้าห่มเปียกไปแล้ว
อืม เปียกยังได้มันจะเจออังกฤษนะ
อืม เออ อืมวัดกับมือ
ถูกใส่เดี๋ยวรอดแล้วจะได้ นี่มาเกี่ยวนะกู เขามาไม่ตุ้มผมเขา ไม่ผมเรา ผมเรา
มึงไม่ได้หมอนี่
สวัสดี ว้ายอันนี้
สรุปแล้วแกงอย่าง
แกงกับ
แกงปู
ให้พวกใส่ เนี่ยครับกูหัวกู
อ้าวหนาวแน่ทิว นับไปเลยเลยเลย
พวกเจ้าหน้าใส่พวกพวกลา มันใส่แล้วลงมือโต้หัว
แดงเลยเหรอ
ยังนี่
ลงแห้ง เมื่อคืนเกี่ยวกับ
ใส่เบิร์ดบ๊อก ซอยเบิร์ดไป แต่ก็ตัวแกงแต่พัก
กูเห็ดทิวเห็ด
กูบ่ได้ว่าเลย
นี่ไงทุกคน
เรียกจะหลุมแมงดาได้ไงเอื้อ
ซิกเนเจอร์ของเรานะคะ
ลายมันกับบลายดอกตรงนั้น
คือบเดือดว่ะ
ละหวกลงเลยเด้อบัดนี้เด้อ
อ่ะ
อืม ละหวกลงไปแล้ว ลงไปลูกหลาลูกออส
ลูกอ่อนแต่มันบดใหญ่บ่ทันใหญ่ซ้ำ ขามันก็บ่ทันได้ยาว
ซูมะพร้าวยังกูบ่สูไปแม่ สูหนีแม่
บอกเขาเผางานกู เนี่ยเอ้ยเวียมันเอากระปูออกมาแกเหล็ก
มึงอย่ามาแก้เล่นเมียมึงบ่กินน่ะ
จับในป่าข้างในหมู
ก็ซื้อไว้ครัวมาอื่น
ตำบักหุ่งที่จะตำใส่บักหุ่ง
พี่น้องฟองไฟนี่คือแกงละหวก
แกงละหัวใส่ผักหลายๆอุ๊ย มันควันใช่คุณนาว
มันมันไก่เขาเลย เห็นบ่
เห็นไหมคะ
ซิมกันเด้อ
มันหอบโคตรสมองก็ได้
ชิมก่อน สงสัยสงสัยบ่พอปลาแดก <coughs> คิดว่านะ ฉันแกงเองเองกับมือ
เริ่มโคตรแล้วหมอก็ได้
มึงเห็นยังไง ว่ามี
ไปหาอาบน้ำอาบในไปสู่ไป
เบิ่งฮะ
แล้วมึงไปเดียว
ปลาแดก
ต่อ
อะไรตองปลาแดกมันดู เร็ว
ล่างโลก
นะต่อ ใส่ปลาแดกเพิ่มนิดนึงค่ะ
บ๊ายบายอ้วนบ๊ายบาย
น้ำมัน
แล้วหัวสีเปื่อยก่อนนี่
ฝนกระโตกพี่น้องเอ้ย
แม่น มากระบกกระโลน
คนกับว่าห่วยกับโลกเนาะ
อืมนั่น
เนี่ยเที่ยวเวียครับคุณนี่
เอาเอาไปปิด
ล่างลูกหลาน
นี่ก็ตอนนี้อ้วนเอาไปไหม
เบิ่งใกล้ๆพี่น้อง โอ้ยควัน
มันซุกเลยได้
อายมันคุ้มเลย
น้ำคือลายไทยเยื่อย
อ๋อเพื่อสดค่ะ
พักนางเลิศลงอีกก่อน
เนี่ยใหญ่กี่ห้ามันอยู่ไหน
เบิร์ด
เบิร์ดค่ะ
ไม่ได้สงสาร
ดอง
เอาไปดองแสบเลยตำ
อย่ามาได้ยังบ่พอน้ำปลาแดกอยู่นะ
ยังนะ
เขาเองเวีย
มึงเขายัง
ไป ให้นางกินขนมมึงเหรอ
นี่จ่ายแล้วยังบอก
เราเป็นนัว
แต่กินไปกินมาเบิดทง
เกลืออยู่ใส่บ่
อยากมีเกลือ
เกลือกระปุกใหญ่ดิ โอ้ยเบิร์ดเลยบ่ได้เอามาเทซะ
เอาเกลือมาไหมอ้วน
เอาช้อนเกลือมาหน่อย
เกลือเกลือเกลือ
มีสั้นตัวนี้นี่
เกลือเองเกลือ
นี่เอาเกลือมาเทนี่
กดค่ะกันนี้พี่น้องบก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 เลยค่ะ เดือดแล้ว เดือดแบบสะใจมาก
อันนี้คือผงนัวของเราใช่ไหม
ใช่
ลงไปเลยค่ะ
เฮ้ย
ของแท้หรือของปลอม
ของปลอม
อันของปลอมน่ะบ่ได้นัวเด้ ลงไปอีก ลงไปอีก
ของปลอมค่ะส่งมา ได้แล้วพี่น้องเอ้ยหอมดิ หมดจะเอามากินน้ำกันเด้อค่ะ
คนแห้งบ่ได้พี่น้อง
หมุนเบิด
อืม
เอาบ่เห็นจำคุณอาอุ้ย
มีคนสั่งมัน
ว่าพี่จะนั่ง เอาเห็นมึงเห็นนะ เอาเละ
น่าจะได้ทีแหละ
เห็นเลย แล้วไม่มีอยู่ที่นี่จ้ะ
อยากเห็นตอนชิมไหม
ชิมลงไปแบบนี้
ว้าว น่ากินมากเลยค่ะ มุดจอมานะคะแซ่บๆค่ะพี่น้อง
เห็นป้าอืม
โอ้ยผดกำลังดีเลยเดือดกำลังดี
แซ่บอีหลี